ครูใช้แรงกระตุ้นเหล่านี้ค่ะเพื่อหาความลับจนเจอ ว่า เราต้องปลุกพลังตัวเองทุกวัน วันนี้ทุกคน เวลาเราตั้งเป้าหมายเราจะบอกว่าโอ๊ยโลภ โลภ ทุกคน มันดึงคุณเลยนะ มันเป็นเพียงข้ออ้างทำให้คุณไม่อยากไปต่อ คุณไม่ทำสิ่งหนึ่งคุณก็ต้องทำสิ่งหนึ่ง ถ้าคุณยังมีเมนอย่างที่บอกหรือถ้าคุณยังกินน้ำหรือถ้าคุณยังกินข้าวหรือถ้าคุณยังไม่สามารถขอเงินใครใช้ได้คุณต้องทำวันนี้มัวแต่มองคนนั้นมองคนนี้แล้วเอามาเทียบชีวิตตัวเองอย่าไปเทียบ ไม่ต้องมองใครมองตัวเรานี่แหละ ถ้าครูมองใครครูไม่ได้ไปต่อนะคะเรามองตัวเราสิ ทำไมครูมาไกลทำไมครูหมดหนี้ทำไมชีวิตครูดีเพราะครูไม่มองเปรียบใครเลย เราจะเปรียบไปทำไมทุกคนทุกข์ก็ทุกข์เขาไม่ใช่ทุกข์เรา สุขก็สุขเขาไม่ใช่สุขเรารวยก็รวยเขาไม่ใช่รวยเราอิสรภาพเป็นของเขาไม่ได้เป็นของเราเพราะฉะนั้นเราจะสร้างเรายังไงล่ะ ในวันที่ครูอะค่ะค้นครั้งแรก ครูคิดก่อนเลย เราต้องส่องแสงเว้ย ไปอยู่บนหลังช้างเสร็จชูธงสูงๆเลย กูอยู่บนหลังช้างแล้วกูชูธงกูอยู่นี่เราสะบัดธงแรงๆเลยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มันจะมีอีกหลายๆสายตาอีกหลายๆแสงส่องไปที่มดตัวนั้นเพราะอยากรู้ว่าอีมดตัวนั้นมันเป็นอะไรของมันหรือมันเป็นเมี่ยงหรือมันเป็นแมงหรือมันเป็นเห็บหมัดเป็นเหาเขาก็จะส่อง พอเขาส่องมานั่นคือโอกาส วันนี้หลายคนเจอเจอแสงที่ถูกส่องไม่เห็นคุณค่า กูกูแบบนะไม่เห็นคุณค่า ไม่รู้ เราในขณะที่เขาส่องเราเราต้องแบบว่าเฮ้ยเหมือนเบ่งกล้ามเหมือนอีมดเบ่งกล้ามอะทุกคนมดเบ่งกล้ามอะว่าโอ้โหขนาดกูเป็นมดกูยังอยู่บนหลังช้างได้แบบนี้ทุกคนเข้าใจไหม ทีนี้ทุกคนฟังนะเมื่อเราอะค่ะถูกเขาส่องแสงมา นั่นแหละมันคือโอกาสในการสร้างอะไรก็ได้ นี่คือสิ่งที่ครูค่ะเดินแล้วเห็นมันจริงๆในวันที่ครูค่ะส่องแสงนะคะ ว่าเฮ้ยเราเคยเป็นใครเราส่องแสงอะไรเฮ้ยกูมีอะไรให้ส่องบ้างวะนึกนะนึกไม่ออกโห present เลย present เลยว่ากูนี่เคยเกือบตายมาแล้วนะ เคยเจอนู่นนี่นั่นซึ่งตอนนั้นไม่รู้หรอกว่ามันจะทำให้เป็น story ได้ไม่ได้คิดเลยคิดแต่ว่ามันไม่มีแสงให้ส่อง เฮ้ยเราเคยเป็นเฮ้ยเราเคยมีลูกน้องนี่ว่ามันเหมือนเกิดกลับมาจำได้อะเรามีลูกน้องเป็นร้อยๆเลยนี่ว่าเฮ้ยเราเคยทำฟาร์มปลาแล้วน้ำท่วมนี่ว่าเฮ้ยเราเคยทำโรงงานลูกชิ้นส่งออกนอกนี่ว่าเฮ้ย เราเคยทำอสังหาเราเคยรับเหมาก่อสร้างกับพ่อนี่ว่าเฮ้ยเราเคยทำงานเป็นตำรวจท่องเที่ยวนี่ว่าเฮ้ยเราเคยทำงานประจำมันจะเกิดการนึกออก เพราะตอนนั้นสปอตไลท์เริ่มส่องมาหาเราแล้ว present ตอนสปอตไลท์ส่องเลยค่ะ ในวันที่ครูขายทุกคนครูส่องแสงตัวเองยังไงก็คือครูออกมา present ว่า ฉันเนี่ยจากคนที่ขายกล่องเดียวแล้วมันก็ยังคงต้องขายหนึ่งกล่องสองกล่องหนึ่งกล่องสองกล่องแต่พอเราได้ทำกับมันมันจะเกิดวิธีการ ครูไปยืนถ่ายพูดหลายรอบแล้วนะขออนุญาตพูดซ้ำเพื่อให้คุณเห็นว่าการเดินทางมันต้องกระทุ้งไฟตัวเองแบบนี้เสมอไม่ใช่วันนี้หมดไฟห่อเหี่ยวอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำไม่ได้แต่ถ้าบอกแล้วนะชีวิตคุณดีแล้วไม่เป็นไรเลยเพราะมันเป็นวิถีท่องคำว่าวิถีเอาไว้วิถีที่เราเลือก แต่ถ้าวันนี้คุณยังมีค่าอย่างที่บอกคุณยังต้องกินน้ำทุกวันมันคือเงินคุณต้องดูมันที่ต้องใช้เงินทั้งหมด คุณจงฟัง ในวันที่คุณนึกอะไรไม่ออกไม่มี support ไม่มี supporter แบบพวกคุณ ครูเป็น supporter ให้พวกคุณคุณมี แสงที่ครูส่องให้ครูมีทุกอย่างที่ส่องแสงส่องสว่างให้พวกคุณ แต่ทำไมคุณไม่ลุกในขณะที่ไฟส่องคุณคุณไปลุกตรงไฟมอด ตรงที่ไฟเขาหันไปหาคนอื่นแล้ว เขาพยายามส่องไฟให้คุณส่องไฟให้คุณเราต้องเป็นมดชูธงเราต้องเป็นมดที่ present เบ่งกล้าม คุณเข้าใจไหมในช่วงที่แสงมันส่องหาแล้วคุณจะเป็นมดตัวที่ไม่เหมือนมดที่ถูกบี้คุณจะเป็นมดที่ผู้คนอ่ะเฮ้ยมันเป็นมดวิเศษมันเป็นมดที่ไม่เหมือนใคร